สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวมีนลัคนามีนทุกท่านนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักของเพื่อนๆประจำเดือนตุลาคม 2565 นะคะ เพื่อนๆชาวมีนคือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ ดูได้ทางลัคนาและราศีเกิดนะคะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้ค่ะ จะอ่านสำหรับเพื่อนๆคนมีคู่คู่กรณีก่อนนะคะ เพื่อนๆคนโสดจะอยู่ในช่วงท้ายของคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบภาพรวม General Reading เช่นเคยนะคะ ดวงโดยรวมพลังงานนี้อาจจะตรงกับใคร หรือไม่ตรงกับใครก็ได้ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างได้ด้วย ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ดูเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ หากท่านไหนที่ได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ เอาละค่ะ เริ่มที่เพื่อนๆคนมีคู่ก่อนนะคะ คู่กรณีนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ขอดูพลังงานตัวตนในเดือนนี้ค่ะ ความรักของเพื่อนๆชาวมีนนะคะ เป็นยังไงบ้าง ได้เป็นไพ่ อัศวินถือถ้วย มีพลังงานของ Five of Cups The Emperor Five of Pentacles Strength Ace of Pentacles พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงระยะเวลาที่เพื่อนๆเองมีความรู้สึกถึง ความอบอุ่นใจเนาะนะคะมีความอบอุ่นใจ มีความรู้สึกถึงการได้รับ ข้อความหรือ พลังงานของการที่เราอยากที่จะ ได้พบได้เจอ ได้อยู่หรือได้ มอบความรักความอบอุ่นให้กับใครสักคนหนึ่งที่เราอะรักมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะก็มีเรื่องของความโรแมนติกด้วยนะคะ มีเรื่องของความโรแมนติก มีเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้เรามาดู energy ของความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีเรื่องที่เราทั้งคู่ เหมือน มีความไม่เข้าใจกันบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่ผ่านมานะคะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ ชอบควบคุมดูแล ชอบดูแลใจใส่มากเกินไปก็ได้นะคะจนอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดก็เป็นไปได้นะคะการที่ดูแลเอาใจใส่การควบคุม control อีกฝั่งหนึ่งนะคะ การที่เพื่อนๆบางคนเองนะคะเหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนจะมีคนนึงที่ให้เยอะๆอะค่ะ ให้จนหมดให้เวลาให้กายให้ความรู้สึกนะคะมีการลงทุนในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ มีเรื่องที่เข้ามาท้าทายตรงนี้มันทำให้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเหมือนกับว่า มันเหนื่อย นะคะค่อนข้างเหนื่อยแต่ถามว่าสู้ไหมก็สู้อยู่นะคะ เรื่องในอดีตอะค่ะ บางคู่บางคนนะคะความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องของ ผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างด้วยนะ นะคะมีเรื่องของ การช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะมีเรื่องของคล้ายๆเรื่องของ ธุรกิจหรือการเงินนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นประเด็นตรงนี้ด้วยนะคะขอขยายไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ เป็นไพ่สองไม้ แม่หมอมองว่า บางคู่บางคนนะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะหรือ บางคนอาจจะคบกันคุยกันมานานนะคะแต่ว่า ก็ยังมีเรื่องที่ทำให้เราทั้งคู่เดินไม่ถึงฝั่งกันสักทีหนึ่งนะคะยังต้องรอคอยอยู่บางคนมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแต่ว่า energy ตัวตนของคุณจะเป็นช่วงที่แบบอยากแบบเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง นะคะเดือนนี้เป็นช่วงที่เราแบบ โอเคอดีตที่ผ่านมามันก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอก นะคะ ประเด็นต่างๆที่เคยเกิดขึ้นที่เราไม่เข้าใจกันมันก็ยังต้องปรับตัวแล้วก็ ยังอยากคุยยังอยากแบบปรับตัวเข้าหากันอะไรประมาณนี้นะคะไอ้ประเด็นหรือปัญหาต่างๆนั้นน่ะมันก็ยังบางจุดมันยังแก้ไม่ได้นะคะแต่ว่า ตัวเราอะ energy เราพร้อมที่แบบเราอยากที่จะคุยไง เราอยากที่จะคุยเราอยากที่จะเข้าหาเราอยากที่จะแบบ มาเจอกันซิแล้วมานั่งคุยกันนะคะประมาณนั้นบางคู่บางคนนะคะความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีเรื่องของ การเข้าไปดูแล กันและกันด้วยในเรื่องของการเงินรวมถึงอาจจะมีเรื่องของมือที่3และเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะที่เป็นประเด็นของความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะในบางคู่บางคนนะคะ เพื่อนๆเองนะคะอาจจะดีลอยู่คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะหรือชาวธาตุดินนะคะชาวกันพฤษภมังกรนะคะรวมถึงมีพลังงานของ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนคนนั้น ที่เรากำลังนึกถึงหน้าเขาอยู่ตอนนี้นะคะขอดู energy ของเขาค่ะตัวตนของเขาความคิดนะคะ พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่8ดาบนะคะ ก็ อยู่ในสภาวะของ ความอึดอัดนะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง เครียดคิดมากนะคะ ถามว่าออกได้ไหมเครียดและแก้ไขปัญหาได้ไหมมีทางออกนะคะ แต่ว่าอาจจะยังเลือกที่จะอยู่ตรงนั้น เลือกที่จะไม่ได้แก้ไขหรือทำอะไรมากกว่านะคะ เลือกที่จะอยู่กับความอึดอัดในตอนนี้ เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Nine of Cups นะคะ Eight of Pentacles The Tower Five of Cups ในสิ่งที่เขาคิดนะ ตัวตนของเขาได้เป็น8ดาบอย่างที่บอกว่าอึดอัดนะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ ถามว่าตัวของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เราทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยนะคะ มี The Tower เข้ามาทะเลาะกันบ่อยถล่มกันบ่อยนะคะ รวมถึงตัวของเขาเองอ่ะ ก็ยังคงไม่ลืมเรื่องที่เราเคยทะเลาะกัน เรื่องในอดีตที่เคยเป็นประเด็นนะคะ ตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังคงแบบอยู่ในสภาวะที่ยังคิดถึงเรื่องนั้นอยู่ อาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาก็ได้นะคะ ทั้งที่จริงๆความสัมพันธ์นี้มันก็มีเรื่องราวดีๆนะ ที่อยู่รอบตัวของเขา แต่คล้ายๆว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ช่างจดช่างจำนะคะ ตัวของเขาเองถามว่าเขารู้สึกยังไงแม่หมอว่าเขาพยายามนะคะ เขาก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ แล้วก็โอเค มันอาจจะมีบางครั้งที่เราทะเลาะกัน แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยเขาก็ แบบก็งออะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากงอเขาก็อยากขอคืนดีเขาก็ไม่อยากให้เราทะเลาะกันน่ะนะคะ แต่ทำยังไงอ่ะแต่มันเหมือนกับคล้ายๆว่า มันมี attitude อะที่ต่างกันน่ะ คนนึงอะสบายๆนะ ส่วนอีกคนนึงก็เหมือนกับ ไม่ค่อยเปลี่ยนอะนะคะ ถ้าคิดอะไรก็ จะคิดอยู่อย่างนั้นเห็นไหมคะ8ดาบขยายได้5ดาบ ทะเลาะกันบ่อยนะคะ เป็น energy ที่ทะเลาะกันบ่อย แล้วก็อาจจะมีการ อันนี้คือทะเลาะกันนะ แบบไม่ได้ใช้สงครามจิตวิทยาเท่าไหร่ แต่เป็นการทะเลาะกัน นะคะ แล้วก็กลับมาคืนดีกันนะคะ ประมาณนั้น คือตัวของเขาอะแค่เขาแบบมีความเป็นตัวเองสูงอะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เขาไม่ค่อยเปลี่ยนอะนะคะ เขามีความคิดมีเหตุมีผลเป็นของตัวเองอะแล้วเขารู้สึกว่า ไอเหตุผลของเขาเนี่ยเอ้ยเขาคิดมาดีแล้วนะ อะไรประมาณอย่างนี้เป็นเรื่องของ attitude มุมมองที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะเพื่อนๆพลังงานของชาวเมษก็มานะคะ ก็คนรักของเพื่อนๆบางคู่บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ มีความคนเก่งอ่ะ แล้วก็จะมีอีโก้นิดนึงนะคะ ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุนะคะ ที่เป็นประเด็นของความสัมพันธ์นี้ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ค่อยยอมกันนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูพลังงานในฝั่งของคุณบ้างนะคะ ในฝั่งของคุณนะคะได้เป็นไพ่7ดาบคุณรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังคุณนะคะหรือเพื่อนๆบางคนเองอาจจะไปรับไปรู้บางสิ่งบางอย่างโดยที่เขาเองก็ไม่รู้นะว่าเรารู้นะคะมีการไปแอบไปสืบไปส่องไปเก็บข้อมูลบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันนะคะคุณรู้สึกว่ามีอะไรที่มันปิดบังมันอยู่ข้างหลังฉันฉันไม่รู้อะไรสักอย่างแน่ๆเลยก็เป็นไปได้นะคะในบางคน มีพลังงานของ The Earth Mother นะคะบางคนดีกว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลชาวพฤษภลัคนาพฤษภได้ด้วยมีพลังงานของ The Green Man นะคะบางคนดีอยู่กับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะคะมีพลังงานของ8เหรียญมีพลังงานของ10ดาบ แม่หมอบอกว่าเพื่อนๆค่อนข้างเจ็บนะคะแล้วก็เสียใจเจ็บและเสียใจจากอะไรบางคนนะคะความสัมพันธ์เนี้ย มันมีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะและตัวของเราเองเราอาจจะรู้สึกว่า เราเคย เราถูกแทงข้างหลังอะ เราเจ็บเราเสียใจมากนะคะ10ดาบถ้าไม่ได้เป็นการถูกแทงข้างหลังก็คือมันเป็นพลังงานที่ตัวของเราไปรับไปรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะเราไปแอบเห็นแอบสืบแอบส่องแล้วเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกเราแล้วมันทำให้เราเจ็บ เจ็บมากๆเลยนะคะThe Earth Mother สื่อถึงว่าเราเองอะ เราอยากดูแลเขาอะค่ะ เราอยากเป็นคนคนนั้นอะตัวของเราเราก็เป็นคนที่โห take care ดีมากเหมือนกันนะคะ และตัวของเราก็พยายามที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคุณอาจจะรู้สึกว่า นี่หรอสิ่งที่ฉันได้นึกออกไหมนะคะนี่หรอฉันได้แค่นี้หรอนะคะกับสิ่งที่ฉันทุ่มเทให้กับคุณ คุณให้กลับมาเท่านี้หรออะไรประมาณนี้นะคะมันก็ทำให้ตัวของเราอาจจะรู้สึก นอยๆหรือเสียใจนะคะนอยๆหรือเสียใจได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ข้อความนะที่เขาอยากจะฝากบอกเพื่อนๆนะคะคนคนนั้นเขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะถ้าเขาบอกได้นะ Queen of Wands 9 ดาบ 2 ดาบ ไพ่ Death Queen of Cups แม่หมอมองว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะเขาเครียดนะคะเขาเองเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกที่ จะไม่บอกบางสิ่งบางอย่างกับคุณและคุณไปรู้อย่างเงี้ยค่ะคุณไปเห็นเขาเองเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะตัวของเขาเองถามว่า ในตอนนี้มันเหมือนเขา อยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วมันอึดอัดนะคะสองดาบเขายังตัดสินใจไม่ได้มีหลายๆอย่างที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะซึ่งมันทำให้เขาอะเครียดและคิดมากนะคะนอนนะคะมือก่ายหน้าผากขนาดนี้นะคะแม้ว่าโอเค ภายนอกอ่ะเขาเหมือนเขาจะแบบ ธรรมดาธรรมดาเนาะเฉยๆนะคะแต่จริงๆภายในใจนะคิดเยอะนะคะแล้วก็หวั่นไหวอ่อนไหวเลยทีเดียวนะคะบางครั้งที่เขาอยู่ในสภาวะที่เครียดคิดมากและกดดันมากๆเขาเองเขาก็อยากที่จะเดินออกไปเลยก็เป็นไปได้นะคะเนี่ยนะคะบางครั้งเขาก็อยากออกไปเลยนะคะ บางครั้งเขาอยากที่จะแบบไปสักที่หนึ่งเลยไปที่ไหนก็ได้ที่ทำให้เขาแบบไม่ต้องมาอยู่ในสภาวะที่กดดันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าแล้วเขาไปได้ไหมอ่ะ Queen of Cups เขาคิดถึงพอไปแล้วมันก็คิดถึงอ่ะบางครั้งที่ทะเลาะกันแล้วแบบไม่ได้คุยกันเขาคิดถึงนะคะยังคงคิดถึงแต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกนะทำไมรู้สึกว่าไม่ค่อยแสดงออกนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกเก่ง นะคะเขาค่อนข้างคิดเยอะนะคะ บางปัญหานะคะที่มันเกิดขึ้นเขาไม่ได้บอกเราเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราไม่สบายใจนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานเอาคำความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้ค่ะ Ace of Wands Nine of Swords Four of Wands Queen of Pentacles Two of Pentacles พลังงานแล้วคำในเดือนนี้นะคะมองว่าเรื่องที่ ทำให้เกิดสภาวะความคิดมากการนอนไม่หลับหรือความคิดเยอะเนี่ยถามว่ายังอยู่ไหมก็ยังมีอยู่แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะเพราะว่าเป็น energy ของการปรับตัวการเข้ามาพูดคุยหันหน้าเข้ามาปรับความเข้าใจกันและเริ่มต้นกันใหม่นะคะในช่วงเดือนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะที่ดีที่อาจจะได้มาพบมาคุยกันนะคะแล้วก็ปรับตัวและเริ่มต้นกันใหม่บางคนอาจจะมีการได้เริ่มต้น การทำงานใหม่ๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะหรือว่าเป็นการพูดคุยถึงอนาคตร่วมกันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานได้ด้วยนะคะเนาะงานนี้นะคะ เป็นเรื่องของความมั่นคงของความสัมพันธ์นั่นเองเนาะนะคะเนี่ยเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของอะไรที่มันเกี่ยวกับ การที่เราจะสร้างและเดินไปในอนาคตร่วมกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Whisper of Love Oracle ค่ะเขาจะแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้างค่ะ Relationship patterns Consider your foundations Choose love นะคะ Whisper of Love Oracle นะคะ อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นรูปแบบตายตัวนะคะ It takes strength to recognize the need for change นะคะ เขาบอกว่ามันต้องใช้ความกล้าหาญมากๆเลยนะ ที่จะรู้นะ และเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะนะคะ ถ้าความสัมพันธ์มัน stick นะคะ หรือว่า fix เป็นรูปแบบที่ตายตัวแล้วอ่ะ แล้วมันดีขึ้นไหมนะคะ ถ้ามันไม่ดีขึ้นแล้วก็อาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ บางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในความสัมพันธ์นะ Consider your foundation look at how committed you are to love นะคะ เขาบอกว่าจงใส่ใจคนที่คุณรักนะคะ จงลองสำรวจดูซิว่าเราอ่ะได้มีเวลาหรือว่าเข้าไปใส่ใจคนรักมากเพียงพอแล้วหรือยังนะคะ ใส่ใจยังไงนะคะ ลองเข้ามาทบทวนดูซิ เข้ามาดูซินะคะ Choose love นะคะ You always have choice make your with love นะคะ เขาบอกว่าจงเลือกความรักคุณนะคะ มีตัวเลือกค่ะ คุณมีทางเลือกเสมอนะคะ จงเลือกความรักของคุณด้วยหัวใจของคุณด้วยความรักของคุณนั่นเองนะคะ ลองถามหัวใจตัวเองว่า รักครั้งนี้คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆไหมนะคะ เรามี choice ค่ะ เรามีตัวเลือก เรามีทางเลือก เราสามารถเลือกได้ค่ะ ถ้าทำให้เรามีความสุขนะคะ ก็จงเลือกความรักนะคะ แต่ถ้ามันไม่มีความสุขนะคะ ความรักตรงไหนที่มันไม่มีความสุขก็ไม่ต้องเลือกนะคะ เรามีทางเลือกค่ะ เราไม่ใช่หลังชนฝาน่ะนะคะเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวมีนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนโสดนะคะ เพื่อนๆคนโสดชาวมีนค่ะ เรามาอัปเดตกันนะคะ เดือนตุลาคมนี้ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆจะเป็นยังไงบ้างคะพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ มีพลังงานของ8เหรียญ มีพลังงานของ9เหรียญ มีพลังงานของ Justice มีพลังงานของ King of Pentacles ขอขยายค่ะ ได้เป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะแม่หมอมองว่าเพื่อนๆคนโสดในเดือนนี้อาจจะมีใครสักคนที่เราแบบรู้สึกถูกอกถูกใจไหมอะนะคะ บางคนอาจจะแบบมีคนที่เราแอบปิ๊งแอบชอบนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจของเราแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เราค่อนข้างฮอตน่ะเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณแบบ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะไพ่เก้าเหรียญนะคะ เป็นคนโสดที่สวยนะคะ สวยมากฮอตมากอย่างนี้นะคะ สวยมากรวยมากขาดแค่หนึ่งเหรียญที่จะเติมเต็มชีวิตของคุณให้มีความสุขสมบูรณ์แบบนั่นก็คือเรื่องของหัวใจนั่นเองนะคะ มองว่าเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหปังปุริเยมากนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ มีงานมีธุรกิจนะคะ มีอะไรที่แบบมันดูแบบดูดีอะดูภายนอกนะคะKing of Pentacles เนี่ยงานเงินมั่นคงขาดแค่เรื่องของหัวใจ ซึ่งถามว่ามีคนเข้ามาไหมแม่หมอมองว่า มันเหมือนกับมีใครที่เขาอยากจะเข้ามาน่ะหรือตัวของคุณเองอาจจะมีใครที่คุณแอบชอบอยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์น่ะถามว่าเหมือนกับตัวเรากำลังเลือกหาเลือกเฟ้นคนที่แบบเราอยากจะคุยด้วยจริงๆนั่นเองอะนะคะ คือความสัมพันธ์บางคนนะอาจจะแบบมีคนคุยอยู่ก็เป็นไปได้ แต่ในขณะเดียวกัน เวลาคุยเนี่ยมันเหมือนกับถ้ามันไม่แฟร์เราก็เหมือนไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่อะนะคะ ทำไมหรอ ก็ฉันเลือกได้อะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยสื่อถึงคนที่แบบ เฮ้ยอยู่ในสภาวะที่มีความสุขนะมองอย่างนี้นะคะ แม้ว่าโอเคอาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันที่ ตัวของคุณเองคุณก็เบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะไม่อยากทำอะค่ะอาจจะเป็นเรื่องงานนี้แหละเนาะนะคะ บางคนอาจจะแบบเรื่อยๆนะคะ บางคนอาจจะแบบงานคืออาจจะแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันไม่ได้หวือหวามากนะคะ มีอะไรเข้ามาแบบให้เราท้าทายเป็นระยะระยะ แต่ว่าถามว่าคุณแก้ได้ไหมโอ้คุณแก้ได้สบายเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นพลังงานที่แบบ lucky in game นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มของ เดือนนี้ค่ะ เพื่อนๆคนโสด จะพบรักนะคะ หรือว่าจะมีรักเข้ามา ถ้ามีเป็นลักษณะยังไงนะคะ Two of Wands Six of Chalices Five of Pentacles Ace of Pentacles The Moon นะคะ พลังงานตัวตนนะได้เป็นไพ่สองไม้ แสดงว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆนะคะ เป็นคนที่ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะ หรืออยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ เป็นคนที่อยู่คนละที่กับเรานะคะ ซึ่งคนคนนี้น่ะอาจจะเป็นคนเก่าๆได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะ เป็นคนเก่าๆได้ด้วยคนที่เราเคยคุยเคยคบก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงนี้อ่ะมันเหมือนกับว่า เขาเหมือนกับเขาแบบอาจจะแบบไปจบความสัมพันธ์มานะคะ แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ยังมีไพ่เดอะมูนเข้ามาอยู่ก็ต้องสื่อถึงบางสิ่งบางอย่างค่ะที่เข้ามาก็ให้เราเช็คดีๆนะคะว่าคนคนนี้ที่เขากลับเข้ามาเนี่ยเขาแบบเคลียร์หมดแล้วหรือยังนะคะกรณีที่เป็นคนในอดีตของเรานะคนคุยเก่าคนรักเก่าก็เป็นไปได้นะคะ การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ค่ะก็ลองให้เช็คดีๆนะคะว่า สิ่งที่เราเห็นนะคะมันจริงหรือเปล่าเนาะนะคะก็อยากให้เช็คดีๆนะคะเพราะมันยังมีความคลุมเครืออยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นหรือความรู้สึกที่เราแบบ ยังฟีลไม่ได้ก็อย่าเพิ่งแบบ เร่งรีบอะไรมากเกินไปนะคะก็ลองคุยๆคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนและเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ในบางคู่บางคนนะคะเป็นพลังงานของคนที่เด็กกว่านะคะชาวมีนด้วยกันเองนะคะ เรามาดูกันนะถ้าเกิดสมมติว่าเขากลับเข้ามาค่ะเขาจะ take action อย่างไรบ้างนะคะ เขาจะ take action ยังไงบ้างในความสัมพันธ์นี้คะ เด็กถือดาบ5เหรียญ1ถ้วย5ถ้วย10ถ้วย แม่หมอมองว่า ด้วยสภาวะ ของ การจบจากความสัมพันธ์ที่5เหรียญเนี่ยคือทุ่มเทนะคะค่อนข้างทุ่มเทหลายอย่างนะคะกายใจเวลาความรู้สึก และมันผิดหวัง อาจจะทำให้ตัวของเขาเองอยู่ในสภาวะของการเยียวยาความรู้สึกของตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ด้วยนะคะ ความผันผวนนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเป็นช่วงที่เขากำลังฮีลตัวเองอยู่ นะคะ คุณจะได้รู้ถึงความรู้สึกอบอุ่นและความโรแมนติกด้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกว่าเขาค่อนข้างไม่ stable ค่ะในเรื่องของอารมณ์อาจจะมีการแบบขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ ลองดูนะคะลองดู10ถ้วยเนี่ย มันเหมือนกับเขาเนี่ยต้องการ ความสัมพันธ์ที่เหมือนครอบครัว ต้องการความอบอุ่นอะไรประมาณนี้นะคะต้องการความอบอุ่นต้องการความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันมีความแบบ มีความอบอุ่นดูแลซึ่งกันและกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละเนาะว่า5ถ้วยขึ้นมาก็ต้องบอกว่าเขาก็ยังฮีลตัวเองอยู่นะคะ อดีตยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดของเขานะคะก็ ก็ลองดูนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูพลังงาน outcome นะคะ ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ เดือนนี้ ด้วยความที่คนคนนี้เนี่ย เขาเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความเป็นตัวเองสูงอะค่ะนะคะ มีการใช้เหตุและผลของตัวเองอะค่ะ บางคนอาจจะแบบเอาแต่ใจตัวเองด้วยเนาะนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าพูดจาตรงไปตรงมาด้วยนะ บางครั้งอาจจะได้รับข้อความที่ตรงๆนะคะ เด็กดื้อนะคะ เป็นเด็กดื้อประมาณนี้ มีพลังงานของ Knight of Cups ค่ะ Queen of Cups Two of Swords The Magician นะคะ และ 5 ถ้วย 5 ถ้วยยังสื่อถึงว่า อดีตเนี่ยมันยังคงอยู่ตรงนี้อยู่อะแม่หมอมองแบบนี้นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ตัวของเพื่อนๆเองจะได้โฟกัสกับตัวเองมากขึ้นนะคะ การงานการเรียนคุณอาจจะมีอะไรทำใหม่ๆ <coughs> โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีการ plan ที่จะไปศึกษาต่อเรียนต่อด้วยนะคะ มันเหมือนกับณตอนนี้ตัวของคุณเองอ่ะก็ค่อนข้างอ่อนไหวทางอารมณ์ด้วยนะ เช่นบางทีมีคนเข้ามาคุยเราก็รู้สึกดีเนาะนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองนะคะ โดยพื้นฐานนะคะ ค่อนข้างดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยที่จะปล่อยให้ตัวเองแบบดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอะนะคะ แล้วก็ สภาวะของอารมณ์เนี่ยนะคะ แม่หมอมองว่าจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณนะคะ แต่ตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่คุณพร้อมหรือยังเอ่ยนะคะ คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมที่คุณจะปลดล็อกอดีตของคุณได้หรือยังนะคะ เพราะ5ถ้วยยังคงมาบอกว่า บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในอดีตอะค่ะ คุณก็ยังคงอยู่ในความคิดของคุณอยู่นะคะ มันมีคนที่รอพร้อมที่จะเปิดประตูเข้ามานะคะ แต่เพื่อนๆชาวมีบางคนเองเหมือนกับเราแบบ happy นะคะ หรือว่าอาจจะแบบ lucky game อยู่ตอนนี้ มีอะไรให้เราทำแล้วก็สนุกไปกับมันนะคะ ถ้าใครเรียนอยู่ก็สนุกอะยังมีอะไรหลายๆอย่างที่สนุกมากกว่าเรื่องของหัวใจอยู่นะคะ ถ้าเรายังไม่เจอคนที่ใช่ที่สุดนะ แต่ถามว่าแบบเรา happy ไหมถ้ามีคนเข้ามาคุยด้วยแม่หมอรู้สึกว่าคุณมีความสุข นะคะ แต่ถามว่าคุณจะเลือกอะไรหรือยังแม่หมอมองว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบ โฟกัสไปกับเรื่องนี้เรื่องของ ความมั่นคงในชีวิตเรื่องของการงาน เรื่องของการเรียนเรื่องของเงินนะคะ มากกว่าเรื่องของหัวใจอยู่นะคะ มองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ถ้ามีคนเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็คือลองศึกษาดูนะคะ คนที่เข้ามาเพิ่มนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เพื่อนๆชาวเมถุนตุลกุม พลังงานของ The Magician นะคะ เป็นชาวเมถุนนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าหรือพลังงานของ ชาวธาตุลมเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถรอบด้าน แต่เขาจะค่อนข้างมีเหตุผลของเขามีตรรกะและมีความคิดของเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือ คิดอะไรเขาก็พูดแบบนั้นนะคะ ประมาณนั้น และด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความสามารถ และเขาเป็นคนชัดเจนไงนะคะ บางครั้งธาตุลมก็สื่อถึงลมเนาะ ก็จะพัดไปพัดมานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะอารมณ์ตามนั้นด้วยนั่นนะคะ ก็คือสิ่งที่เราแบบ อาจจะต้องได้เจอตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาถามไพ่ Whisper of Love Oracle กันนะคะ Ask for help Treasure your loved one and have patience เขาบอกนะคะว่า มันสำคัญมากเลยนะคะ ที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งอย่างลึกซึ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เรารัก แต่ มันจะยิ่งใหญ่มากถ้าเรารักเขาอย่างลึกซึ้งแล้ว ลึกลงไปอีกอะค่ะ หากตอนนี้นะคะ คุณเหมือนกับว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร บางครั้งเราอาจจะลองปรึกษาใครสักคนหนึ่งที่คุณไว้ใจก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อคุณนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการกันแน่นะคะ แล้วก็ หากเราไม่รู้เราก็จงแบบ ยอมรับที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นด้วยก็ได้นะคะ ปรึกษาคนอื่นด้วยก็ได้ประมาณนี้นะคะ Have patience จงอดทนค่ะ Love is patient and kind always นะคะ เขาบอกว่า จงอดทนนะนะคะ ความรักเนี่ย คือความอดทน แล้วก็ความเมตตากรุณาต่อกันตลอดเวลา ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความใจดี ต้องใช้ความเมตตากรุณาต่อกันและกันนะคะ มันจะทำให้ความรักยืนยาวและสมบูรณ์แบบ ตรงนี้นำไปปรับใช้ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวมีนทุกๆคนนะคะ